ต่อเลยครับและตอนนี้เราก็มาถึงในตรงที่ว่าจุดสำคัญช่วงที่ว่าสำคัญนะครับ สำคัญยังไงสังเกต กาดเลนนะครับ barrier
ช่วงอันตราย
มันเป็นช่วงที่ว่าอันตรายที่สุดครับสำหรับรถบรรทุกที่ลงมานะ สังเกตนะครับ มันจะมีแต่รอย พังรอยขูดรอยขีดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งไหลทางทั้งเกาะกลางเลยครับจะมีแต่รอย ส่วนมากจะมาจากความประมาทนะครับกับความคึกคะนอง ของคนนะครับ ผมเคยได้ยินมานะแบบประเภทที่บอกกับผมว่าเออพี่ไม่เป็นไรหรอกรถผมรถใหม่ รถผมรถใหม่รถดี รถผมมีช็อป อันนั้นมันก็ใช่ครับ รถใหม่ก็จริงครับถ้าเบรกร้อน เบรกมันจับไหมครับมันก็ไม่จับมันก็ลื่นแล้วครับทีเนี้ย ยาวครับ ช็อปก็เอาไม่อยู่ จะถอนลงเกียร์ต่ำก็ถอนไม่ได้ ทำไงครับทีนี้ก็ยาวไปเลยครับ ถ้าไม่หลุดโค้งก็ดีไป ลงไปข้างล่างครับถ้าหลุดขึ้นมาเกิดความการสูญเสียนี่โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะครับรถบรรทุก นี่ครับสังเกตดู แต่สำหรับผมผม อย่างเงี้ยใครจะว่าไงผมไม่สนใจผม ถือว่าผมเอาความปลอดภัยของผม เป็นเลิศ จะว่าผมแบบยังไงเด็กเพิ่งเพิ่งหัดลงเขาลงเนินหน่อยก็ผมก็ไม่ว่านะ แต่ผมลงแบบปลอดภัยไง การสูญเสียไม่มี ค่าสึกหรอก็ไม่มีอะไรประมาณนั้นนะ เพราะสมัยก่อนผมก็เคยแบบโอ้โห ขับรถใหม่นะลงไวลงเร็วอย่างเงี้ย พูดง่ายๆแบบช่วงนั้น อายุยังไม่เท่าไหร่ครับ กำลังห้าวอะไรประมาณนั้นนะ เห็นขับรถใหม่หน่อยโอ้โหลงบึ๊บบึ๊บบึ๊บสุดท้ายเป็นไงครับควันท่วมล้อ รอดมาได้ก็บุญนะทุกวันนี้ครับ แต่อย่างว่าทุกคนทุกวันนี้ก็ประสบการณ์มันจะสอนเราเอง ลมตัดปกติครับลมไม่มีหมด บางคนถามว่าทำไมไม่ใช้เบรกเลยไม่ได้ยินเสียงเบรก ก็ผมวิ่งช้าขนาดนี้จะใช้เบรกทำไมวะ แค่ช็อปนี่ผมว่า เอาอยู่แล้วนะ สำหรับคันที่ผมขับเนี่ย ตอนแรกๆที่ผมมาขับมันก็ มันยังไม่เต็มร้อยครับช็อปเบรกมันก็ยังรั่วตรง ท่อไอเสียเนาะมันรั่วตรงข้ออ่อนนะ แล้วเวลานั้นผมก็วิ่งงานอ่ะอย่างเราวิ่งสายยาวอ่ะเราขึ้นมอลงเขา ตลอดอ่ะ ใช้เบรกตลอดบางทีก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ใช้เบรกอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ไหว ผมก็แจ้งซ่อมไป เขาก็ให้ไปเปลี่ยนนะเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไร ให้ไปเปลี่ยนมันคอสปริงมาทีเนี้ย สบายสบายเลยไม่ต้องกลัวรั่วเลย ช็อปชึกช็อปชึกเลย ตอนที่ผมมาขับแรกๆก็ยังรั่วอยู่นะช็อปไม่ค่อยอยู่ ใช้เบรกบ้าง แต่พอไปทำมาก็โอเคครับ สามารถแบบช็อปลงเขาแบบสบายๆเลย บวกกับความเร็วที่ใช้นะมันก็ สบายครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังขับรถไม่ใช่ว่าจะขับเก่งนะครับผมก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็ขับมา สิบกว่าปีเหมือนกัน ก็หลายที่หลายทางหลายสำนักมาเหมือนกันแล้ว แต่ก็ยังไม่เก่งเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ อาศัยเรียนรู้ไปวันๆศึกษาไปเรื่อยๆ เนี่ยครับโค้งข้างหน้านี่จุดไฮไลท์เลยสังเกตตรงกลางครับตรงเกาะกลาง barrier มันจะแหว่งไว้ นะครับสำหรับลงลงมาไม่ไวๆไง
ที่ไหนล่ะ
แล้วเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ครับ ถามว่าเบรกอยู่ไหม